ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์แชร์ข่าวประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ ล่าสุดรัฐบาลนะครับออกมาประกาศว่าจะช่วยสมทบเงิน 1,800 บาทนะฮะต่อคนบนแอปพลิเคชันเป๋าตังแค่คุณเนี่ยออมเงินกับกอชบนแอปเป๋าตังเดี๋ยวมาดูเงื่อนไขการช่วยเหลือนะครับสตางค์ได้ข่าวมาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชเนี่ยเขาได้มีการร่วมมือกับธนาคารกรุงไทยนะครับที่จะให้บริการรับชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในปัจจุบันนี้เนี่ยมีผู้ใช้แอปแล้วกว่าประมาณ 40 ล้านคนนะครับซึ่งการออมเงินผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยมันมีความปลอดภัยสูงครับคุณผู้ชมครับซึ่งคุณจะหมดความกังวลในเรื่องของการโจรกรรมมิจฉาชีพได้เลยเพราะว่าเงินของคุณจะไม่รั่วไหลแน่นอนนะครับยืนยันจากโครงการคนละครึ่งเราชนะโครงการต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของเงินหายเนี่ยแอปเป๋าตังไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสบายใจได้ซึ่งทางกอชเนี่ยตอนนี้เขาได้มีการแก้กฎหมายเพิ่มเพดานในการออมเงินนะคือคุณเนี่ยสามารถออมเงินได้สูงสุดนะครับประมาณ 30,000 บาทต่อปีแล้วคุณจะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐนะครับสมทบอีก 1,800 บาทต่อปีครับหากคุณได้มีการออมเงินอย่างต่อเนื่องสมมติว่ามีลูกเนี่ยอายุ 15 ปีขึ้นไปก็ออมเงินได้ออมตั้งแต่อายุ 15 ปีเป็นต้นไปจนถึง 60 ปีนะครับเมื่อเกิน 60 ปีแล้วคุณจะได้รับเงินบำนาญกลับมาอย่างน้อยประมาณ 2,000 บาทต่อเดือนนะครับซึ่งมากกว่าเงินผู้สูงอายุที่รัฐช่วยนะครับอย่างเช่นเงินผู้สูงอายุที่รัฐช่วยเนี่ยคือ 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 ใช่ไหมสมมุติว่าคุณเนี่ยเป็นผู้สูงอายุคุณจะได้รับเงินที่รัฐช่วยส่วนหนึ่งแล้วก็เงินบำนาญจากกอชอย่างน้อย 2,000 อีกส่วนหนึ่งนะครับดังนั้นแล้วใครที่ไม่ได้อยู่ในประกันสังคมหรือว่าเป็นแรงงานนอกระบบเนี่ยนะก็สามารถออมเงินกับกอชบนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะครับก็จะได้รับเงินสมทบจากรัฐอีก 1,800 บาทต่อปีนั่นเองเมื่อรวมระยะเวลาหลายปีก็เป็นเงินก้อนใหญ่อยู่นะหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่กอชเลยนะครับและพรุ่งนี้สตางค์มีไลฟ์สดใครมีคำถามอะไรของสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้นะครับจะไลฟ์สดประมาณ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นที่ช่องสตางค์มีเดียแล้วเจอกันพรุ่งนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ส่งให้ฟรีไม่คิดเงินครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ